ผู้บัญชาการทหารบกย้ำให้ทุกฝ่ายยึดหลักกฎหมายนะคะ ซึ่งหากยังคงมีความรุนแรงทหารก็คงจะต้องทำหน้าที่ปกป้องประเทศชาติ โดยไม่เลือกปฏิบัติค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกร่วมงานวันสถาปนาหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกครบรอบ 22 ปี ที่ทุ่งศรีกันเขตดอนเมือง พร้อมกล่าวให้โอวาทขอให้กำลังพลอดทน รอบคอบไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายท่ามกลางความขัดแย้งให้ยึดหลักกฎหมายเป็นทหารอาชีพอยู่อย่างมีเกียรติศักดิ์ศรีพร้อมขอบคุณทหารที่เสียสละดูแลประชาชนและทรัพย์สินของทางราชการพลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าเมื่อวานนี้ได้หารือกับนายกรัฐมนตรีกรณีกลุ่มแบ่งแยกดินแดนสปป.ล้านนาซึ่งได้ยืนยันว่าทหารปฏิบัติหน้าที่อย่างเท่าเทียมกับทุกกลุ่มการที่กองทัพดำเนินการฟ้องร้องไม่ได้มี2มาตรฐานแต่เพื่อเป็นการป้องปรามรวมถึงกรณีที่นายวุฒิพงศ์กฎธรรมคุณหรือโกตีติดป้ายแยกประเทศที่บริเวณเขตดอนเมืองนั้นแจ้งให้สรส.ดำเนินการแล้วส่วนที่นายกรัฐมนตรีขอให้ปรับบังเกอร์ของทหารในพื้นที่กรุงเทพมหานครเพื่อภาพลักษณ์ของประเทศนั้นผู้บัญชาการทหารบกกล่าวว่าทหารประเมินแล้วว่าจุดใดสุ่มเสี่ยงจึงไม่อาจลดจุดตรวจตราความปลอดภัยที่มีทั้ง 176 จุดได้แต่จะทำให้ดูเบาลง